สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ในช่วงเวลาที่เราอาจจะรู้สึกว่าชีวิตมันเร่งรีบ หรือว่ากำลังเจอกับเรื่องท้าทายต่างๆนะคะ มันก็อาจจะมีบางวันที่เรารู้สึก เหมือนพลังใจมันหดหายไป รู้สึกเหนื่อยล้าข้างในแบบบอกไม่ถูกเหมือนกัน วันนี้เราอยากจะมาใช้เวลาตรงนี้กันสักครู่นะคะ ด้วยน้ำเสียงที่อยากให้เป็นเพื่อนค่ะ เรามีบทความดีๆ ชิ้นหนึ่งค่ะ เป็นเหมือน แผนที่นำทางให้เรา ชื่อว่าวิธีดูแลใจในวันที่เหนื่อยล้า บทความนี้เขาไม่ได้ให้สูตรสำเร็จอะไรที่ซับซ้อนเลยนะคะ แต่จะเน้นไปที่แนวทางง่าย ๆ ที่แบบมันอ่อนโยนมากๆ วันนี้เราจะมาค่อยๆสำรวจไปด้วยกันค่ะว่า มีอะไรที่เราพอจะหยิบจับไปใช้ได้บ้าง เพื่อช่วยประคับประคองใจในวันที่รู้สึกว่า มันหนักเหลือเกินจริง ๆ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะลองมองหาวิธีปฏิบัติเล็ก ๆ น้อยๆ ค่ะ ที่มันทำได้จริง ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องพยายามเข้มแข็งตลอดเวลา แต่เป็นการดูแลตัวเองแบบเข้าใจเข้าใจค่ะ ลองมาดูกันนะคะว่าเราจะค้นพบอะไรบ้างจากบทความนี้ เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะกล่องความคิดจากบทความนี้กันเลยดีกว่าค่ะ หัวใจสำคัญเลยที่บทความนี้เน้นย้ำมากๆ ตั้งแต่แรกคือเรื่องของการใจดีกับตัวเอง ฟังดูเหมือนง่ายนะคะ แต่บางทีมันก็ เป็นเรื่องที่ทำยากเหมือนกัน โดยเฉพาะวันที่เรารู้สึกแย่ๆ บทความบอกว่าการเยียวยาเนี่ยมันต้องใช้เวลาจริง ๆ ค่ะ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกผิดเลยที่เรายังไม่โอเค
ครับประเด็นเรื่องการใจดีกับตัวเองนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ มันเหมือนเป็นพื้นฐานเลยนะครับสำหรับการดูแลใจในทุกๆด้าน เพราะว่าถ้าเรายังคอยตำหนิตัวเองหรือกดดันตัวเองว่าทำไมรู้สึกแย่อย่างนี้นะ การจะเอาวิธีอื่นๆมาปรับใช้เนี่ยมันก็อาจจะได้ผลเต็มที่เท่าที่ควร การยอมรับง่าย ๆ ว่าเออวันนี้ฉันเหนื่อยนะ ฉันไม่ไหวจริง ๆ โดยไม่ตัดสินตัวเองเนี่ยแหละครับ คือก้าวแรกที่ผมว่ามันทรงพลังมากๆเลย
ค่ะ พอเราเริ่มตั้งหลักได้ด้วยความใจดีกับตัวเองแล้วนะคะ ประเด็นแรกเลยที่บทความแนะนำคือ อนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกค่ะ อันนี้น่าสนใจมากนะคะ มันหมายถึงการเปิดพื้นที่ให้กับทุกอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมาเลย ไม่ว่าจะเป็นเศร้า เหงา โกรธ ผิดหวัง หรือแม้แต่ความรู้สึกว่างเปล่า โดยไม่ต้องพยายามผลักไสหรือว่ารีบหาทางกำจัดมันทิ้งไป บทความเขาแนะนำว่าลองหามุมสงบสงบให้ตัวเอง แล้วก็แค่รับรู้ค่ะ ว่าตอนนี้กำลังรู้สึกอะไรอยู่ เหมือนเป็นแค่ผู้สังเกตการอารมณ์ตัวเองเฉยๆ
ครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับการอนุญาตให้รู้สึกตรงนี้คือกลไกที่อยู่เบื้องหลังมันนะครับ เวลาเราพยายามกดอารมณ์ที่เราไม่ชอบไว้เนี่ย มันไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่มันจะสะสมพลังงานอยู่ข้างใน รอวันที่จะ ปะทุออกมาแรงกว่าเดิม หรือบางทีก็กลายเป็นอาการทางกายอื่น ๆ ไปเลย การยอมรับแล้วก็สังเกตอารมณ์อย่างที่มันเป็น โดยไม่เข้าไปคลุกคลีหรือไปตัดสินมันเนี่ย มันเหมือนเป็นการค่อยๆ เปิดวาล์วระบายแรงดันออกไปทีละน้อยๆ ครับ แล้วมันยังช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วยนะว่า เอ๊ะ อะไรเป็นตัวกระตุ้นความรู้สึกนี้ แล้วความรู้สึกเนี้ยมันกำลังบอกอะไรเราอยู่ บทความชี้ว่า นี่คือการสร้าง ความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรกับอารมณ์ตัวเอง แทนที่จะมองว่ามันเป็นศัตรูที่เราต้องกำจัดทิ้งไป
อ๋อ ค่ะ ฟังดูเป็นการเปลี่ยนมุมมองที่ดีมาก ๆ เลยนะคะ จากการต่อสู้เป็นการทำความเข้าใจแทน พอเราเปิดรับความรู้สึกได้แล้ว บทความก็ชวนให้เราโอบกอดตัวเองด้วยความอบอุ่นค่ะ ทั้งทางกายแล้วก็ทางใจเลย อันนี้ดูเหมือนจะทำตามได้ง่าย ๆ เลยนะคะ เช่นการชงเครื่องดื่มอุ่น ๆ อย่างชาสมุนไพร นมอุ่น ๆ หรืออะไรก็ได้ที่เราชอบ การได้สุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มนุ่ม ๆ ฟังเพลงโปรดเบา ๆ หรือแม้แต่การดูรายการทีวี ดูหนังที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ มันคือการใช้ประสาทสัมผัสทางกาย เพื่อปลอบประโลมใจเรานั่นเอง
ใช่เลยครับ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกสบายผิวเผินแค่นั้นนะครับ ในทางจิตวิทยาแล้วก็สรีรวิทยาเนี่ย เมื่อร่างกายของเรารับรู้ถึงความอบอุ่น ความนุ่มนวล หรือความปลอดภัย มันจะส่งสัญญาณไปที่ระบบประสาทพาราซิมพาเทติก
ค่ะ พาราซิมพาเทติก
ครับ ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย สงบลง มันจะไปลดการทำงานของระบบประสาทซิมพาเทติก ที่ตอบสนองต่อความเครียด หรือภาวะสู้หรือหนีอะครับ เพราะฉะนั้นการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่ให้ความสบายทางกายเหล่านี้มันจึงเหมือนเป็นการบอกกับสมองและร่างกายของเราว่า ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะ พักได้แล้วนะ มันช่วยสร้างสภาวะที่เอื้อต่อการฟื้นฟูจิตใจได้อย่างแท้จริงเลยครับ
โห ลงลึกไปถึงระบบประสาทเลยนะคะเนี่ย แสดงว่าสิ่งง่าย ๆ อย่างการห่มผ้าอุ่นๆ นี่ มันส่งผลต่อชีววิทยาเราโดยตรงเลย
ใช่ครับผม
ทีนี้นอกจากเรื่องความอบอุ่นแล้ว บทความยังพูดถึงการขยับร่างกายเบาๆด้วยค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้หมายถึงว่าต้องไปเข้ายิมหรือวิ่งมาราธอนอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่เป็นการเคลื่อนไหวที่อ่อนโยน เช่น ยืดเส้นยืดสายช้าๆ เดินเล่นในสวน หรือแค่ลุกขึ้นมาเดินเปลี่ยนอิริยาบถในบ้าน หรือออกไปรับแสงแดดยามเช้าสักครู่ก็ยังดีค่ะ แล้วการขยับตัวแบบเนี้ยมันช่วยคลายความตึงเครียดทางกายได้ยังไง แล้วมันส่งผลต่อใจเรายังไงบ้างคะ บทความบอกว่ามันช่วยให้สารเคมีดีๆ ในสมองหลั่งออกมาด้วย
ถูกต้องเลยครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแม้จะเบาๆนะครับ ก็ช่วยกระตุ้นการหลั่งสารสื่อประสาทหลายชนิดเลย ที่สำคัญก็คือเอนโดฟินส์ครับ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนยาแก้ปวดตามธรรมชาติ แล้วก็ช่วยให้รู้สึกดีขึ้น นอกจากนั้นก็ยังมีพวกเซโรโทนิน แล้วก็โดปามีน ที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกพึงพอใจด้วย แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้น ในแง่ของความเชื่อมโยงระหว่างกายกับใจ หรือ mind body connection เนี่ย การขยับร่างกายยังช่วยขัดจังหวะวงจรความคิดลบ หรือความคิดฟุ้งซ่านได้ด้วยครับ คือเวลาเราจมอยู่กับความรู้สึกเหนื่อยล้า ความคิดมันมักจะวนเวียนอยู่ในหัวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ วนไปวนมา
การลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ย มันจะดึงความสนใจของเรามาอยู่ที่การรับรู้ทางกายแทน ช่วยให้เราหลุดออกจากวังวนความคิดนั้นได้ชั่วคราว เหมือนการรีเซ็ตสมองเล็กๆ น้อยๆครับผม
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นการเปลี่ยนช่องสัญญาณความคิดโดยใช้ร่างกายเป็นเครื่องมือช่วยนั่นเอง พอร่างกายเริ่มรู้สึกผ่อนคลายขึ้น ใจก็อาจจะเริ่มเปิดรับการเชื่อมต่อมากขึ้นนะคะ ประเด็นถัดไปที่บทความพูดถึงคือ การเชื่อมต่อกับคนหรือสิ่งที่รักค่ะ อันนี้ก็มีหลายแง่มุมเหมือนกันนะคะ บทความเสนอว่าถ้าเรารู้สึกว่าพอมีแรงอยู่บ้าง การได้พูดคุยกับเพื่อนสนิท คนรักหรือสมาชิกในครอบครัวที่เราไว้ใจ แล้วก็รู้สึกปลอดภัยด้วยเนี่ยอาจจะช่วยแบ่งเบาภาระในใจได้มากเลยค่ะ การมีคนรับฟังเราโดยที่ไม่ตัดสิน บางทีก็เป็นสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกัน บทความก็เข้าใจว่าบางทีเราก็อาจจะยังไม่พร้อมเจอใคร หรือไม่อยากพูดถึงปัญหาในตอนนั้นเลยก็ได้
ใช่ครับ จุดนี้สะท้อนความเข้าใจในความแตกต่างของแต่ละคน แล้วก็แต่ละสถานการณ์ได้ดีมากครับ คือการมีเครือข่ายสนับสนุนทางสังคมหรือ social support เนี่ยนะครับ ซึ่งก็หมายถึงกลุ่มที่คอยให้กำลังใจ ความช่วยเหลือ ให้ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งเนี่ย เป็นปัจจัยที่สำคัญมากต่อสุขภาพจิตโดยรวมอยู่แล้ว แต่ในวันที่เรารู้สึกอ่อนล้ามากๆ การต้องไปปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น มันก็อาจจะใช้พลังงานเยอะเกินไปได้เหมือนกันครับ
จริงค่ะ บางทีก็เหนื่อยเกินกว่าจะคุยกับใคร
ครับผม ดังนั้นบทความจึงเสนอทางเลือกอื่น ๆ ครับ ที่เป็นการเชื่อมต่อในรูปแบบที่ต่างออกไป เช่น การใช้เวลากับสัตว์เลี้ยง การได้ลูบขน กอด หรือแค่อยู่ใกล้ ๆ สัตว์เลี้ยงที่เรารัก อันนี้ก็มีงานวิจัยรองรับเยอะนะครับ ว่าช่วยลดความเครียด เพิ่มความรู้สึกดี ๆ ได้ หรืออาจจะเป็นการเชื่อมต่อกับตัวเอง ผ่านสิ่งที่เรารักก็ได้นะครับ เช่น การกลับไปอ่านหนังสือเล่มโปรด ที่เคยให้ความรู้สึกดีๆ กับเรา การฟังเพลงที่คุ้นเคย หรือการทำงานอดิเรกเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เคยทำแล้วรู้สึกเพลิน สิ่งเหล่านี้มันช่วยดึงความสนใจเราออกจากความทุกข์ได้ชั่วคราวนะครับ แล้วก็พาเราไปสัมผัสกับความรู้สึกดีๆ หรือความสงบได้ มันเป็นการเติมพลังในรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน
เป็นทางเลือกที่หลากหลายดีจังเลยค่ะ ทำให้เห็นว่าการเชื่อมต่อไม่ได้มีแค่แบบเดียวจริง ๆ แต่เราเลือกให้เหมาะกับระดับพลังงาน แล้วก็ความต้องการของเราในตอนนั้นได้เลย ทีนี้มาถึงวิธีสุดท้ายที่บทความแนะนำค่ะ คือการเขียนระบายความรู้สึก อันนี้อาจจะดูเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆเลยนะคะ แต่บทความก็ชี้ให้เห็นถึงประโยชน์ของมันเหมือนกัน การเขียนในที่นี้ไม่ได้เน้นว่าต้องเขียนสวย ใช้ภาษาดี หรือต้องเขียนเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเลยค่ะ แต่อาจจะเป็นแค่การจดบันทึกแบบอิสระ หรือ free writing เขียนทุกอย่างที่มันผุดขึ้นมาในหัว หรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ เขียนลงไปบนกระดาษหรือในคอมพิวเตอร์ก็ได้ เหมือนเป็นการเทสิ่งที่มันอัดอั้นอยู่ข้างในออกมาค่ะ
ครับ ประโยชน์ของการเขียนในเชิงกระบวนการคิด แล้วก็การจัดการอารมณ์เนี่ยมีหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยคือ การเปลี่ยนความคิดความรู้สึกที่อาจจะดูฟุ้งกระจาย สับสน หรือท่วมท้นอยู่ในหัวเราเนี่ยให้กลายเป็นรูปธรรมที่เรามองเห็นได้ผ่านตัวอักษร กระบวนการนี้มันช่วยให้เรามองเห็นความคิดตัวเองได้ชัดเจนขึ้นครับ เหมือนเรากำลังคุยกับตัวเองอยู่บนหน้ากระดาษเลย
อืม ค่ะ
อย่างที่สองคือ มันช่วยในการจัดระเบียบความคิดและความรู้สึกที่อาจจะยุ่งเหยิงอยู่ การเขียนออกมา มันทำให้เราต้องเรียบเรียงมันในระดับหนึ่ง ซึ่งช่วยลดความรู้สึกสับสนวุ่นวายในใจลงได้ และบางครั้งนะครับ การได้เห็นปัญหาหรือความรู้สึกของตัวเอง ถูกเขียนออกมาเนี่ย ก็อาจทำให้เรามองเห็นมุมมองใหม่ๆ หรืออาจจะพบทางออกที่ไม่เคยนึกถึงมาก่อนก็ได้ด้วย เป็นเครื่องมือในการทำความเข้าใจตัวเองที่ทรงพลังและก็เข้าถึงได้ง่ายมากครับ ไม่จำเป็นต้องมีทักษะการเขียนอะไรเป็นพิเศษเลยจริง ๆ
ฟังดูแล้วทั้ง 5 วิธีที่เราคุยกันมานะคะ ตั้งแต่การอนุญาตให้ตัวเองรู้สึก โอบกอดด้วยความอบอุ่น ขยับร่างกายเบาๆ เชื่อมต่อในแบบที่ใช่ แล้วก็เขียนระบายความรู้สึก มันเหมือนเป็นชุดเครื่องมือที่อ่อนโยนมากๆเลยนะคะ แต่ละอย่างไม่ได้เรียกร้องให้เราต้องใช้พลังงานมหาศาล หรือต้องเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่โตเลย แต่เป็นการดูแลเล็กๆ น้อยๆ ที่เราพอจะทำได้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับการดูแลใจในวันที่เหนื่อยล้าคะ บทความนี้ดูเหมือนจะย้ำเตือนเราบ่อยๆ ว่า การเยียวยาไม่ใช่การแข่งขันนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องรีบทำให้เสร็จ แต่เป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยเวลา ความอดทน และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ความเมตตาต่อตัวเอง
ถูกต้องที่สุดเลยครับ ถ้าจะสรุปแก่นกลางที่ร้อยเรียงทุกวิธีนี้เข้าด้วยกันเนี่ย ก็คือคำว่า ความเมตตาต่อตนเอง หรือ self compassion นั่นเองครับ ซึ่งมันประกอบด้วย 3 องค์ประกอบหลักๆ คือการใจดีกับตัวเอง แทนที่จะตำหนิ การมองว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์มนุษย์ทุกคน แทนที่จะรู้สึกโดดเดี่ยว และการมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ แทนที่จะจมอยู่กับความคิดลบๆ วิธีการต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมด ล้วนเป็นการฝึกฝนองค์ประกอบเหล่านี้ทั้งสิ้นเลยครับ มันคือการตอบสนองต่อความต้องการของคนที่อาจจะกำลังรู้สึกท่วมท้น หรือหมดแรง ที่กำลังมองหาทางเลือกที่มันนุ่มนวลไม่กดดันแล้วก็ทำได้จริง สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่านี่ไม่ใช่การแก้ปัญหาแบบฉับพลันนะครับ แต่มันคือการฝึกฝน เป็นทักษะในการดูแลใจตัวเองอย่างต่อเนื่อง เป็นการสร้างรากฐานของความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ซึ่งจะช่วยให้เรารับมือกับความท้าทายต่างๆ ในชีวิตได้ดีขึ้นในระยะยาวครับผม
เป็นมุมมองที่ให้กำลังใจแล้วก็ทำให้รู้สึกมีความหวังขึ้นมากเลยค่ะ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่ร่วมเดินทางสำรวจแนวทางการดูแลใจอย่างอ่อนโยนไปกับเราในวันนี้ หวังว่าการพูดคุยของเราในวันนี้ จะเป็นเหมือนเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆ ส่งต่อความรู้สึกนุ่มนวลแล้วก็เป็นกันเอง ให้ได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ
ครับ ก่อนจะจากกันผมอยากจะชวนคิดต่อยอดไปอีกนิดนึงนะครับ คือนอกเหนือจากที่เราได้เรียนรู้วิธีปลอบประโลมใจในวันที่เรารู้สึกเหนื่อยล้ามากๆแล้วเนี่ย มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจคือ และในวันที่เรารู้สึกปกติ หรือรู้สึกดีอยู่แล้ว มีสิ่งเล็กๆอะไรที่เราสามารถทำสม่ำเสมอได้บ้าง เพื่อเป็นเหมือนการเติมน้ำมันให้กับใจ หรือเป็นการดูแลใจเชิงป้องกันก่อนที่จะรู้สึกหมดแรงไปนะครับ
บางทีการดูแลใจในชีวิตประจำวันอาจจะสำคัญไม่แพ้การเยียวยาเมื่อเกิดปัญหาขึ้นแล้วก็ได้นะครับ
เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปทบทวนกับตัวเองจริง ๆ ค่ะ น่าสนใจมากสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในการสำรวจครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ